เขียวเหนียวซับมาเลย จำได้ที่เป็นลำเลย ใช่ เริ่มมาเยือน ในใจฉันคิดถึงเธอ รักไม่ได้เจอเป็นเดือน สบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อตั้งแต่ยังจบม คิดถึงมาดูรูปถ่าย สมัยขาสั้น เคยเรียนด้วยกันเพื่อนที่ฉันก็ชอบแซว ตอนที่เป็น อยู่กันมาตอนปสองอยากชวนใจ แต่ทำได้แค่แอบมองเดี๋ยวเราจะมองกลับมา จดจดจ้องจ้อง เผยใจ จะบอก แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนเธอผ่านแต่เรื่องรักเกรดไม่ได้ ติดรอวิชา ใจ ได้ช่วยบอก ให้นะ เริ่มพรำพรำมาตอนนี้ ไม่รู้เธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยอยาก ไม่มีใครช่วยเราเลย ฉันจะไปหาแค่รอ ฉันฟัง แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียน แต่เรื่องเรื่อง ที่รอ ช่วยบอก ฝนเริ่มพรำพรำมาตอนยามให้ใจ ไม่รู้เธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งโลเคชั่นมาให้กันสักหน่อยกันได้ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่ รอ ส่งโลเคชั่นมาให้กันสักหน่อยกันได้ ยังรอเธออยู่ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ เอาไปแก้รอเหรอแม่โอ้โหขนาดนี้โรงเรียนใหม่เลยดีกว่าไม่แก้แล้ว
เพลงเนี้ยตั้งแต่พ่อแม่แม่พศสองห้าหนึ่งศูนย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวญาติถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะ นะฮะ เอฟ ซี ใหม่ผมใหม่อ่ะสินะ ขอบคุณครับ จ้ะหยาดเพชร เขาจะถ่ายรูปกันแล้วอะ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่ง เดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้าหรือไร ขอบคุณครับ
เมื่อวานเป็นตัวแทนน้องไรอันไปงาน
ฮะ
ท่านจริตมา
แทนฟาร์มคิดถึงร้องไงแทนแทนฟาร์มคิดถึงอ่ะ ของก๊อตไงไกลห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยถ่ายรูปนะว่างงาน อ่ะถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับมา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  มามารวมตัวกันหน่อยนะจ๊ะ อ่ะหนึ่งสองสาม มันดังได้กว่านี้สิหนึ่งสองสาม มันต้องอย่างนี้เพราะเราเพิ่งอายุสิบแปดกันเองเนาะ เพิ่งยี่สิบนิดนิด อีกทีอีกทีครับหนึ่งสองสาม เลิศตะแบนแตน
แป๊บหนึ่งนะฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเขาถ่ายวิดีโอแล้ว นะฮะต้องขอบคุณนะครับงาน Eastern Week สองพันยี่สิบสี่ นะฮะของดีเมืองตะวันออกสองนะครับแต่ทำโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด สระแก้วนะจ๊ะขอจับมือหน่อยครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว